ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ก่อนหน้านี้ลุงพลได้มามอบตัวในคดีรุกป่าสงวนที่สภ.กกตูมแล้ว หลังจากนี้จะต้องโอนสัญญาประกันมายังบก.ปทศ.ในอนาคตลุงพลอาจต้องเปลี่ยนมาประกันตัวกับทีมงานกองกำกับการ 3 บก.ปทศ.คิดว่าจะใช้เวลาไม่นานในการพิสูจน์ความผิดครั้งนี้ หลังจากนี้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนว่าจะมีการเรียกตัวลุงพลกับผู้ต้องหารายอื่นๆมาสอบสวนอีกหรือไม่ อีกประเด็นที่ทางบก.ปทศ.มาประชุมวันนี้ก็คือ เรื่องการสร้างพญานาคที่บ้านลุงพลว่าจะดำเนินการต่ออย่างไร จึงจะมีการเรียกบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาประชุมกันวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นกำนันกกตูม ผู้ใหญ่บ้านกกอก และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอื่นๆ มาหารือกันว่าจะมีการให้ทุบทำลายหรือใช้เป็นสาธารณประโยชน์ ซึ่งถ้าไม่ทุบจะต้องดูว่าสิ่งก่อสร้างจะเป็นประโยชน์กับชุมชนหรือไม่ ทั้งนี้บก.ปทศ.ไม่มีอำนาจในการตัดสินว่าสามารถทุบได้หรือไม่ได้ แต่มีหน้าที่ในการ ประมวลความเห็นกับฝ่ายปกครองว่าควรจะดำเนินการกับของกลางอย่างไร ซึ่งสุดท้ายศาลจะเป็นผู้พิจารณา ตนยืนยันว่าการที่บก.ปทศ.รับ โอนคดีนี้มาทำไม่ได้เป็นการกลั่นแกล้งใคร แล้วก็ไม่หนักใจในการทำคดีบก.ปทศ.มาทำคดีนี้เพื่อจะเร่งรัดคดีกับทุกส่วนที่เกี่ยวข้องให้คดีจบโดยเร็วไม่ยืดเยื้อ ด้านนายนิ่มเงินนามผู้ใหญ่บ้านกกอก ซึ่งเป็นหนึ่งในฝ่ายปกครองที่ร่วมประชุมกับทางด้านเจ้าหน้าที่ภายหลังจาก ประชุมเสร็จผู้ใหญ่นิ่มให้สัมภาษณ์ว่าสำหรับกรณีที่ว่าจะทุบพญานาคหรือไม่นั้นตนก็ตอบไม่ได้ซึ่งอยู่กับเจ้าหน้าที่ ซึ่งในความคิดเห็นของตนก็ไม่อยากให้มีการทุบ แต่อยากให้คงไว้เพื่อประโยชน์ของชาวบ้าน อาจมีการจัดตั้งหน่วยงานที่รับผิดชอบมาดูแลพญานาคอีกที หากมีการมอบให้เป็นสาธารณะสำหรับการบ้านของตนหลังจากนี้ ก็ต้องไปสอบถามความคิดเห็นของชาวบ้านเพื่อลงประชามติและจะมีการปรึกษาเทศบาลหากว่าจะมีเทศบาลมารับผิดชอบดูแลกรณีที่ใช้พญานาคเป็นสาธารณประโยชน์ต่อไป ซึ่งอาจเป็นแลนด์มาร์คใหม่พญานาคตัวเดียวที่ไม่เสร็จ 100% ก็เป็นได้ ขณะที่ พันตำรวจเอกธนัชชนเก่งกศิลา ผู้กำกับการ 3 บก.ปทศ.ให้สัมภาษณ์ว่าสำหรับคดีนี้ทางเจ้าหน้าที่จะทำงานอย่างรอบคอบว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องในการบุกรุกป่าสงวนบ้าง โดยเฉพาะบุคคลที่ร่วมกันตัดไม้ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ชื่อบุคคลที่ชัดเจนแล้ว 8 คน และยังมีส่วนที่ไม่ชัดเจนอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งต้องรอตรวจสอบต่อไป แต่ยืนยันว่าจะเร่งรัดให้เร็วที่สุด ซึ่งทั้งหมดจะต้องดูที่เจตนาในการทำความผิดอีกครั้งว่า มีเจตนาทำให้เสื่อมเสียสภาพป่าหรือไม่ ทั้ง 8 รายที่ทราบตัวชัดเจน เจ้าหน้าที่จะต้องเรียกมาสอบสวนอีกครั้ง พลตำรวจตรีพิทักษ์ กล่าวเพิ่มเติมว่า ในการลงพื้นที่ในวันนี้ตนและเจ้าหน้าที่ได้มาดูพญานาคของกลางที่สร้างในพื้นที่ป่าสงวน ซึ่งกรณีนี้ในที่ประชุมเจ้าหน้าที่ได้ให้ฝ่ายปกครอง ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันพิจารณาดูว่า สมควรจะดำเนินการอย่างไรต่อไป ถ้าหากว่าทางชุมชนอยากจะเอาพญานาคไว้ จะสามารถมีช่องทางไหนบ้าง ที่จะสามารถขออนุญาตได้ แต่ประเด็นสำคัญต้องไม่เป็นของเอกชน และเกิดประโยชน์กับชาวบ้านกกอกส่วนตัวแล้ว ตนก็รู้สึกเสียดายหากมีการทุบทิ้ง เพราะถือเป็นการสร้างที่สวยงาม อาจเป็นแลนด์มาร์คของกกอกต่อไปก็ได้ โดยจังหวะนี้ก็มีชาวบ้านบางส่วนและยูทูบเบอร์ส่งเสียงเฮและปรบมือสำหรับพญานาคดังกล่าว อาจมีการต่อเติมทาสีหรือปล่อยไว้แค่นี้ก็ได้ บางครั้งแลนด์มาร์คก็ไม่จำเป็นต้องเสร็จ 100% ก็ได้ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ตำรวจบุกบ้านลุงพล โอนคดีรุกป่า 8 คน แจ็คพอต เข้ากรุงสู้คดี 7 มีนาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา พลตำรวจตรีพิทักษ์อุทัยธรรม ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้เดินทาง ด้วยนั่งเฮลิคอปเตอร์พร้อมเจ้าหน้าที่บก.ปทส.มาลงที่สนาม โรงเรียนบ้านสารแว้ ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร เพื่อมารับโอนสำนวนการสอบสวนคดีอาญาที่ 19/2564 ของสถานีตำรวจภูธรกกตูม มาทำการสอบสวนแต่เพียงฝ่ายเดียว และร่วมประชุมหารือดำเนินคดีกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุเพื่อเป็นประโยชน์ในการดำเนินคดีต่อไป จากนั้นเมื่อเวลา 10:30 น.เจ้าหน้าที่ปทส.เจ้าหน้าที่ป่าไม้ประมาณ 10 นายได้ลงตรวจสอบพื้นที่ลานพญานาคบ้านลุงพล ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการรุกป่าไม้ป่าสงวนแห่งชาติ โดยเจ้าหน้าที่ได้นำโดรนมาบินและใช้เครื่อง GPS ในการหาพิกัดพื้นที่ลานพญานาคบ้านลุงพล ว่ามีการรุกพื้นที่หรือไม่ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้นำป้ายเขียนหมายเลข1วาง ที่ส่วนหางของพญานาคและหมายเลข2วางที่หัวพญานาค เพื่อให้โดรนนั้นบินอยู่เหนือลานพญานาค เพื่อให้สามารถจับพิกัดของกลางได้อย่างชัดเจน เจ้าหน้าที่ยังนำแผนที่ที่มีการบุกรุกป่ามาให้ทีมข่าวดูลักษณะเป็นห้าเหลี่ยม ในแผนที่เจ้าหน้าที่ได้ขีดเส้นสีแดงพร้อมระบุว่าเป็นจุดตัวเลข 1-5 โดยทางด้านของเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจพื้นที่ลานพญานาคประมาณ 1 ชั่วโมง ก่อนจะนำข้อมูลที่ได้จากการตรวจพื้นที่ไปประชุมกับพลตำรวจตรีพิทักษ์อุทัยธรรม ที่ห้องประชุมสภ.กกตูม ภายหลังจากประชุมพลตำรวจตรีพิทักษ์ให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้ทางบก.ปทส.ได้รับคำสั่งจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้มาช่วยสภ.กกตูมในการทำคดีที่ลุงพลพร้อมพวกได้รุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติพลตำรวจตรีพิทักษ์บอกว่าคดีนี้ ได้โอนสำนวนมายังปทส.อย่างเป็นทางการแล้วซึ่งตนจะต้องประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาแนวทางที่จะดำเนินการต่อไปสำหรับคดีบุกรุกป่าสงวนประเด็นแรกที่บก.ปทส.จะต้องพิสูจน์ให้ชัดก็คือพื้นที่ดังกล่าวเป็นป่าสงวนหรือไม่ วันนี้จึงมีการนำโดรนและเครื่องตรวจ GPS มาตรวจสอบให้แน่ชัดเนื่องจากสภ.กกตูมเป็นโรงพักเล็กๆเครื่องมืออาจไม่เพียงพอ และ ถ้าไม่ใช้เทคโนโลยีอาจใช้บุคลากรหลายคน ถ้าตรวจสอบแล้วว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนหรือไม่ได้อยู่ในพื้นที่ป่าสงวนก็ตามขั้นตอนต่อไปก็ต้องมาดูที่เจตนาว่าผู้ต้องหาไม่ว่าจะเป็นลุงพลหรือผู้ต้องหารายอื่นๆนั้นว่ามีเจตนาในการบุกรุกป่าหรือไม่ซึ่งจะมีการดำเนินการตามความผิดต่อไป คดีน้องชมพู่สารวัตรแรมโบ้เคยวิเคราะห์ไว้เผยหลักฐานใหม่สำคัญมากคดีน้องชมพู่ จากกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบที่เสียชีวิตบริเวณป่าภูเหล็กไฟบ้านกกอกหมู่ 2 ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารขณะนี้ยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายเนื่องจากหลักฐานไม่ครบถ้วน ล่าสุดพันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลสัมภาษณ์ผ่าน AMARIN TV ว่า เรื่องรถแบ็คโฮของเล่นที่อยู่บ้านน้องชมพู่นั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก และถ้าพยานไม่ได้จำสับสนว่ารถแบ็คโฮยังอยู่ที่หลุมหน้าบ้านตามที่ตกเป็นข่าว และหากเห็นจริงก็คือเป็นเรื่องสำคัญมาก เมื่อเป็นแบบนี้ก็เหมือนจะต้องมาเริ่มต้นสืบสวนใหม่อีกครั้ง หลักๆก็ต้องเริ่มจากครอบครัวน้องชมพู่ โดยต้องแยกสอบสวน ทั้งนี้ตนมองว่าคนร้ายนำรถแบ็คโฮขึ้นไปบนเขา เพื่อให้ตำรวจเกิดความสับสน และก็เป็นไปได้ว่าคนที่นำขึ้นไปจะเป็นคนใกล้ชิดน้องชมพู่ อีกทั้งก็เป็นไปได้ว่าน้องชมพู่นั้นอาจจะเสียชีวิตตั้งแต่ด้านล่างแล้ว และได้นำศพไปอำพรางบนภูเขา และไม่สามารถรู้ได้เลยว่าคนร้ายจะย้ายศพตั้งแต่วันแรก หรืออาจจะนำไปซ่อนไว้ที่อื่นก่อนที่จะนำไปวางไว้บนภูเขา ตอนนี้จะต้องมองกลับไปที่ครอบครัวว่าในวันแรกครอบครัวมีการค้นหามากน้อยแค่ไหน ตนก็ไม่สามารถพูดได้มาก อีกทั้งหากมีการย้ายศพจริง การนำไปวางไว้บนที่สูงนั้นก็เพื่อต้องการให้คนหาศพไม่เจอ และพยายามจะทำลายหลักฐาน ต้องการทำให้ DNA ถูกทำลายจากธรรมชาติ นอกจากจะถูกทำลายจากธรรมชาติ ก็เป็นไปได้ที่ DNA อาจจะถูกทำลายจากความตั้งใจของคนร้ายเอง อย่างไรก็ตาม ตนก็ยังไม่กล้าวิเคราะห์อะไรที่เจาะลึกไปมากกว่านี้ ต้องให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการตรวจ DNA มาอธิบาย ตนคิดมาตลอดว่าหากผล DNA ชัดเจนทุกอย่างก็จบแต่แรก แต่ตนเชื่อว่าคนร้ายกำลังหลอกตำรวจ หลอกชาวบ้าน หลอกคนทุกคนทั้งประเทศ ตนมั่นใจว่าตำรวจจะจับตัวได้ แต่พอมีพยานเรื่องรถแบ็คโฮก็ต้องเริ่มสอบสวนใหม่อีกรอบ นอกจากนี้อาจจะเพิ่มเงินรางวัลนำจับให้มากขึ้น ครอบครัวของคนร้ายอาจจะทนไม่ไหว และคนในครอบครัวคนร้ายอาจจะสารภาพเพื่อเงินรางวัลนำจับก็ได้ ซึ่งที่ตนพูดแบบนี้ไม่ได้ปรักปรำใคร ไม่ได้โทษใคร เพราะตนนั้นเชื่อว่าทุกอย่างที่คนร้ายทำไป ต้องมีแรงจูงใจแน่นอน และคนที่รู้ดีที่สุดก็คือคนร้าย ซึ่งตนเป็นตำรวจมาก็เคยเห็นคดีลักษณะนี้ ที่คนร้ายจะหลอกตำรวจทำให้ตำรวจสับสนจากการทิ้งของผู้ตายเอาไว้ตามที่ต่างๆ